เพิ่งเริ่มก็ดราม่าต่อเนื่องฮะ เจ้าภาพกัมพูชาแผลงฤทธิ์อีกแล้วเพิ่งออกกฎหมากรุกเขมรใหม่ทำผู้เข้าแข่งขันเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวคุณผู้ชม เรียกว่าตั้งแต่เปิดตัวซีเกมมาเนี่ย ก็มีดราม่าเนี่ยไม่หยุดไม่หย่อนในแต่ละวันเลยคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้ทีมไทยเนี่ย โดนปั่นป่วนในการแข่งขันหมากรุกประเภทบุคคลชาย เดินเร็ว 5 นาทีเนี่ย จนทำให้พลาดโอกาสเข้าชิงไปแล้วนั้น ล่าสุดฮะปรากฏว่าเหมือนจะเกิดประเด็นให้พูดถึงกันอีก เมื่อนายสาพลนาควานิชเนี่ยนายกสมาคมกีฬาหมากรุกสากลแห่งประเทศไทย เผยว่า ล่าสุดทางฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยได้มีการออกกฎเพิ่มเติม โดยไม่ให้กัปตันทีมเนี่ยหรือผู้ดูแลทีมเนี่ยเข้าไปเป็นพยานในการแข่งขัน โดยนายกหมากรุกไทยเนี่ยระบุเพิ่มเติมว่า ตามหลักแล้วเนี่ยกัปตันทีมของแต่ละชาติเนี่ยควรจะต้องอยู่ในสนาม หากเกิดมีการฟาวล์ขึ้นมาเนี่ย เพราะบางทีผู้เล่นเนี่ย ต้องแก้ไขสถานการณ์ไม่ทัน กัปตันทีมเนี่ยก็ต้องคอยอยู่ช่วยเหลือเพื่อปกป้องสิทธิ์ของนักกีฬา แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ย เป็นการแข่งขันประเภททีมชาย 3 คน ซึ่งเจ้าภาพเนี่ยมีความหวังอย่างมาก และเป็นความหวังของทีมชาติไทยเช่นกัน เพราะเราส่งมือดีที่สุดเนี่ย3 คนลงทำการแข่งขัน เจ้าภาพเนี่ยมาออกกฎไม่ให้กัปตันทีมเข้าสนามแทน ยกเว้นแต่จะมีเหตุการณ์ประท้วงจึงจะเข้าไปได้ โดยนายสาพลเนี่ยยังทิ้งท้ายอีกด้วยว่าที่ผ่านมาเคยเกิดเคสที่ตนเนี่ยโดนไล่ออกจากสนามในช่วงการแข่งขันบุคคลชายเดินเร็ว 5 นาที ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เข้าไปช่วยนักกีฬาไม่ทัน จึงทำให้เสียผลประโยชน์ไป แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยตามหลักแล้วเจ้าภาพควร ต้องให้เข้าเพราะมีหน้าที่เหมือนเป็นพยานที่คอยปกป้องทีมงานคุณผู้ชม เอาละฮะเรียกว่าซีเกมหนนี้เนี่ย วุ่นวายแน่นอน ขนาดเพิ่งเริ่มกีฬาอันเล็กๆที่เป็นออเดิร์ฟเนี่ย แม่ยังดราม่ายังออกกฎ แผลงฤทธิ์กันอีกแล้วฮะสำหรับเจ้าภาพกัมพูชาครับผม